สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะเจาะลึกถึงหลักคำสอนที่เป็นพื้นฐานแห่งความเชื่อของเรา นั่นคือตรีเอกานุภาพหรือตรีเอกภาพ แม้ความจริงในเรื่องนี้จะลึกซึ้งและซับซ้อน แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจธรรมชาติแห่งพระเจ้าของเรา และการทำพระราชกิจของพระองค์ในโลกนี้ พระธรรมวิวรณ์เผยให้เห็นถึงพระเจ้าองค์ตรีเอกภาพผู้ทรงพระสิริ พระองค์ทรงดำรงความยุติธรรมและประทานพระเมตตาแก่ประชากรที่ทรงไถ่ไว้ เมื่อเราก้าวสู่บทสุดท้ายของโลกนี้และเข้าสู่นิรันดร์กาล การทำพระราชกิจร่วมกันของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะปรากฏชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ พระธรรมวิวรณ์แสดงให้เราเห็นถึงการทำพระราชกิจร่วมกันของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่โลกใกล้จะถึงจุดจบและก้าวสู่นิรันดร์กาล แม้จิตใจมนุษย์ของเราจะไม่สามารถเข้าใจความเป็นหนึ่งเดียวกันอันลึกลับภายในตรีเอกภาพได้อย่างถ่องแท้ แต่เรารู้ว่ามีพระเจ้าองค์เดียวในสามพระภาค พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งแต่ละพระภาคนั้นทรงเป็นพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ และทรงทำพระราชกิจร่วมกันอย่างกลมกลืน เพื่อทรงให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ ทั้งสามพระภาคของพระตรีเอกภาพมีส่วนร่วมตั้งแต่การสร้างโลกและการไถ่มนุษยชาติไปจนถึงบทสุดท้ายของประวัติศาสตร์โลก พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยแต่ละพระภาคทรงมีบทบาทที่แตกต่างกัน แต่ทรงร่วมมือกันอย่างราบรื่น เพื่อให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ ความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เผยให้เห็นถึงพระสิริอันลึกซึ้งของพระเจ้า เมื่อเราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเป็นหนึ่งเดียวกันและทรงมีสามพระภาคนั้น เราก็จะยอมรับธรรมชาติอันสูงส่งและลึกลับของพระองค์ การตระหนักรู้นี้เชิญชวนเราให้เข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือข้อจำกัดทั้งปวงของเรา เมื่อเราเติบโตในความเชื่อ เราจะซาบซึ้งถึงวิธีการอันหลากหลายที่พระเจ้าทรงส่งผลต่อชีวิตของเรา เราจะประยุกต์ใช้หลักคำสอนเรื่องตรีเอกภาพอย่างไร ประการที่หนึ่ง ชุมชนที่สมบูรณ์แบบ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำรงอยู่ในชุมชนที่สมบูรณ์แบบ ในฐานะที่เราถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้า เราได้รับการออกแบบมาให้อยู่ร่วมกัน เติบโตและรับใช้ร่วมกัน ความมุ่งมั่นของเราต่อความเป็นหนึ่งเดียวกัน สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นแสวงหาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้าและประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงกำลังนำคุณให้สร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันและการสามัคคีธรรมในชุมชนของคุณอย่างไร ประการที่สอง พระประสงค์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ความเป็นเอกภาพในพระประสงค์ของตรีเอกภาพมีอยู่ก่อนกาลเวลาและดำเนินต่อไปจนถึงนิรันดร์กาล คุณจะตระหนักและดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ที่ประสานกันนี้อย่างไร ในขณะที่คุณศึกษาพระธรรมวิวรณ์ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฝังพระประสงค์ของพระองค์ไว้ในใจของคุณ เพื่อช่วยให้คุณสามารถสื่อสารพระวจนะของพระองค์แก่ผู้อื่นอย่างชัดเจน ประการที่สาม การทำให้พระราชกิจของพระเจ้าสำเร็จ พระเจ้าทรงมุ่งมั่นที่จะทำให้พระราชกิจที่พระองค์ทรงเริ่มต้นในสวนเอเดนสำเร็จ พระองค์จะทรงพลิกกลับคำสาปแช่ง และทรงปฏิรูปสิ่งทรงสร้างให้กลับมาเป็นที่สถิตนิรันดร์ของพระองค์อีกครั้ง การที่พระเจ้าจะทรงทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงเริ่มต้นสำเร็จทั้งในโลกนี้และในตัวคุณนั้นมีความหมายสำหรับคุณอย่างไร การรับใช้ของคุณในปีนี้จะช่วยให้ผู้อื่นตระหนักและมีส่วนร่วมในพระราชกิจที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้อย่างไร ขอให้เรารับการปลอบประโลมและแรงบันดาลใจจากความเป็นหนึ่งเดียวกันและพระประสงค์ที่สมบูรณ์แบบของตรีเอกภาพ โดยรู้ว่าพระเจ้าของเราทรงกำลังทำพระราชกิจในชีวิตเราและผ่านทางชีวิตเราอย่างแข็งขัน ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระเจ้าองค์ตรีเอกภาพนั้นทำให้ความเชื่อของเราลึกซึ้งยิ่งขึ้นและนำทางให้กับเราในการรับใช้ ขอพระเจ้าทรงเพิ่มเติมความเข้าใจให้กับเราในเรื่ององค์ตรีเอกภาพ และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ